โอ้ อันเนาะ สิแล้ว อันอยู่เฮือนสาวจ้อยวานนี่ก็ได้ เฮือนสาวจ้อยวานนี่ก็หลุดมือ อันไม้ค้ำหัก โอเค พี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมาพร้อมกับสายฟ้าสายฝนพี่น้องเนาะ ฟ้าฝนชลทานพี่น้องเอ้ย ตกอยู่บ่หยุดบ่หย่อน ตกอยู่บ่เซาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้ก็พอดีว่าเดินทางมาทางบ้านบ่าวสวนเพิ่นเนาะ ก็ยังบ่ทันได้รับลาวต่าวคืนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ยังอยู่ทางบ้านเฮือนซานบ่าวสวนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ จบจากนี้ก็สิเดินทางไปหาทางผู้โชคดีเนาะ มีอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ ที่จะได้รับความช่วยเหลือเนาะ จากทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ มีครอบครัวหนึ่งว่าซั่นซะเนาะ ก็ซึ่งว่าเป็นคนละหมู่บ้านเนาะ กับทางบ่าวสวนว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดก็คือว่าพี่น้องเนาะ มาหาทางบ่าวสวนเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเนาะ หลังคมหลังคาเพิ่นกะยับยอจ้อจั้น บ่ผิดแต่พี่น้องเนาะ อันแป้นฝาเพิ่นนะเนาะ ยับยอจ้อจั้น ใกล้สิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเนาะ แล้วฝานี่ก็ยังอีกข้างหนึ่งพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คือว่าพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ เป็นกำลังแฮงใจให้กับทางช่องยูทูบเนาะ บ่าวเวียดบ้านเฮาแน่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดคือว่าพี่น้อง โดนนานพอสมควรเนาะ ทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อพี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ๋ย เฮามาอยู่ทางเฮือนบ่าวสวนเนาะ ทางเฮือนบ่าวสวนเพิ่นพี่น้องเอ๋ย มานำกันห้าคนเนาะ ทั้งบ่าวจิตบ่าวคำนะ เข้าไปทางบ้านแม่ลูกห้าเนาะ แม่ฮ้างลูกห้าพี่น้องเอ๋ย มีแต่พ่อฮ้างแม่ฮ้างเนาะ หลายคนเพิ่นก็ว่า โอ้ ว่าซั่น บ่าวเวียดเอ้ย คือบ่ขึ้นไปหาทางน้องบุญทวีเพิ่นอีกแน่ ว่าซั่นพี่น้องเนาะ อยากเบิ่งความเป็นอยู่ แล้วก็อยากเบิ่งความเป็นไปเป็นมาของน้องเพิ่นเนาะ เพราะว่าส่วนหลายก็เห็นแต่ในคลิปเขาเบาลี่ว่าซั่นเนาะ เขาอีหลีเพิ่นช่วงใดเพิ่นได้ขึ้นไปทางเหนือเพิ่นก็แวะเห็นนะพี่น้องเนาะ ก็บ่ค่อยมีไผไปหาน้องๆเพิ่นปานใดเนาะ ช่วงนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็อยากให้ทางบ่าวเวียดกับบ่าวต้าว่าซั่นเนาะ ขึ้นไปเล่นไปร่วมน้องๆเพิ่นดุๆแน่เด้อว่าซั่นเนาะ จั่งใดคือว่าพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่ามื้อใดเนาะ ได้ไปทางนั้นก็สิแวะหาน้องๆเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะ ทางเฮือนสาวจอยคือกันพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้พบบ่ได้เจอกับลาวก็ถือว่าดนเนาะ ทางสาวจอยก็ได้พี่น้องเอ้ย เข้าไปพ้อลาวมื้อวานนี้ยังว่า ป๊าด คือมาตุ้ยแท้สาวจอยว่าซั่นเนาะ มันบ่แม่นสาวจอยแล้วบัดทีนี้เนาะ เป็นสาวตุ้ยแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไป เว้าหลายใหญ่กันฮะเนาะ เบิ่งทางด้านเฮือนซานบ่าวสวนเพิ่นก่อนเนาะ จักคราวพี่น้องเอ้ย โอเค พี่น้องเนาะ เสียงกากากอยู่ บัดนั่งอยู่นี่เพิ่นบ่มีฝนนะพี่น้องเนาะ มันคาต้นบกนี่ มันบ่อยากซอดปานใดเนาะ แต่ว่าออกมานอกนี่ถือว่าเติบหนึ่งนะ ทางนี้นี่แจ้งพี่น้องเนาะ แจ้ง มาทางนี้นี่มืดนี่ มืด มาพร้อมฟ้าพร้อมฝนอีหลีนี่เนาะ โอ้ เฮ็ดหยังอะนะแม่กิม เอ้ย <laughs> เนาะ พากันมาลี้ฟ้าลี้ฝนอยู่นี่บาดที่นี่เนาะ บ่าวบุญเผยเนาะ สำบายดี สำบายดีเนาะ
ก็เลยมาส้นก่อนบ่าวเวียดเด้
หับฝนก็บ่แฮงปานใดนะเนาะ
บ่ได้หัว
กะบ่ซอดนะ มันกกบกนะบ่ซอด ไปนั่งอยู่บ่ซอด
กว้างเนาะ บัดนี้เนาะ
ป๊าด ใกล้แล้ว ใกล้แล้วบาดนี้ เบิ่งก่อนเนาะ ทางช่างเฮา สายฟืนสายไฟเก็บไว้แล้วบ่เนาะ เฮ้ย ยังบ่ได้อยู่บ่น่ะ
เอามาได้บ้างมา
เนาะ
ฮะ
ตัวนี้นี่มาตรฐานหรือบ่อ้ายนี่ มาตรฐานหรือบ่นี่ บ่ซอดบ่ ใครแน่ โอ้ ซอดซักหมู เอา ใช่ได้ ได้บาทนี่ ยาวโพดบ่น่ะ
แบบนั้น
ตัวขอบข้างไม่ใช่เด้อบ่บัดนี้ เดี๋ยวถามบ้านท้ายบ่ ขอบข้างนี่มันนี่ไม่ใช่บ่
บ่มีไม้เลย
ไหน
เออ
ตัวไหน โอ้ย มืออันนั้นจะขึ้นตอกได้
บ่ เห็นว่าลืมเลยฉันดอก
เฮ็ดได้เป็น
เว้ากันแล้วบ่ใส่บ่ได้เด้เนาะ สิให้หักเงินช่างแล้วคันบ่ใส่ให้นี่
กว้างเนาะ
<laughs>
บ่ฮ้อน มาหา มาหาได้
เอามายับเข้าคำนี้ แต่ว่าเคิ่งกลางแล้ววะ ตัวนั้นก็ขึ้นเนานะฮะ ตัวนี้เคิ่งนี่
เฮ็ด
เอาเข้าบ่ เอาเข้าอีกบ่ เอาเข้าอีกบ่ เอา ได้แล้วบัดนี้ หาไม้มากาดใส่
ไกลแล้วอีกประมาณ 2-3 แผ่นเนาะอีก 2-3 แผ่น พอพี่น้องเอ้ยเบื้องนี้แล้วอยู่เนาะ โอ้เอาไม่ข้ามข้างแน่บ่นะ
โอ้ยมาล่มดอก
<laughs> เห็นแล้วกันไว้ดีกว่าแก้เนาะมันล่มมาแล้วเจ็บปวดแล้วบ่ได้ได้ จะคือชักช้าเสียเวลา
เอาเป็น
ขนาดตีนเฮายังเตะประมาณยังล่มเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นนะ
เขาเป็นผู้ขึ้นเนาะเขาก็ย่าน
แม่นเฮ็ดโลดเฮ็ดไว้โลดจะได้สิมั่นใจเจ้าของ
ย่านตัวเอง
เจ็บมาแล้วมันยากได้
เอามาแน่จังหน่อยหนึ่ง ให้มันสูงไว้
ฝนก็พอดีตกให้มันเย็นเนาะเมื่อกี้นี่จมแดดมันนี่ฝนแล้วบาดนี่
เหนื่อย
ใช้บาดนี่ระดับ
เหนื่อยหลาย
ยืดใส่เย็กใส่บาดนี่เนาะ
เหนื่อยหลายเหนื่อยหลาย
ไปมาตา โอ้ อะไรว่ามันยาตามันยาตาตะกัดดัง
ไม่อยากถ้าก็ไม่อยากพื้นกฎหมาย
อะไรกัดดังคือ
ดังชื่อจอกไก่ดังชื่อ
แล้วก็เตรียมไป
เดี๋ยว เทียบนี่เลยเทียบนี่เลยหนู นั่นนะ อุกลังสิตอก
เทียบมาที
มา หนึ่งปีมา
เป็นอะไรนะยังไม่ได้อีกบ่
แอนตาชินแอนตาชิน
อูดหนูแล้ววะนี่
ได้อุดหนูได้อุดคนแล้ว
เนาะสบายดีเด้อ
ดีเลย
ก็ลุกกลัวเนาะ
ก่อนลุกก่อน
โอ้อันนั้น ที่แล้วอันอยู่เฮือนสาวจ้อยว่านี่ก็ได้ เฮือนสาวจ้อยว่านี่ก็รุดมืออัน ไม่ข้ามหักปึ้มรถวานนี่ นี่แหละน้ำสร้างเพิ่นแน่นี่ ได้ยินเสียงชื่อปุ๊บปึ๊กทึกนะ
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้
ไม่ป่ะ
มาคันตี ไม่ตัด ไม่ตัด
เอา
อืม
ไม่ต้อง
เฮ้ยเป็นไรยังบ่ได้บ่ข้างนี้กะ
ยังอยู่
บ่ขึ้นบ่ได้บ่
ไม่เท
แบบมัน
ไม่แน่น่ะ
บ่แม่นพอก็เบี้ยวไปเลย
ลืมบ่จัก
จะไปบ่พอมีแบบบ่ นะเอาไม้ไปหักใส่อัน ตลับเมตรหันมา2 เซน
อืม
เอาแบบเม็ดแล้วเป็นยังไง เม็ดด้วยนะ
จับเม็ดแท้ขีดจวดขีดจวดไว้ล่ะ
2 เซนนี่นะ
ขีดใช่เหรอ
เอาเม็ดนี่
2 เซนบ่
บอลเล็กซีฮะ บอลเล็กซีฮะกลางใครกลาง ขีดกลางบอลเล็กซีฮะ ส่วนมือจัง2 เซนละ จะแทงนี่นะรถแทงลงรถ เออขีดบอลเล็กซีเลย
โหได้แต่วิชาการสร้างนี่เนาะบ่สลีเนาะ
เอาได้แต่เบิ่ง
นี่แต่เบิ่ง
พินเฮาก็ที่อยู่ในนึงเนาะ
เออพ่อแน่แน่
เฮาก็ต้องได้มาเขาละนึง
ไม่ไหนไม่แบบไม่สวนนะ
จะได้ข่อยยังหาอยู่
เหมือนไม้นี่บ่
บ่แม่นที่ตัวนี้บ่
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
เบิ่งเอาเหล็กก็ได้
เบิ่งเอาแล้วมันก็เบิดน้ำเม็ดแหละแบบมันต้นฟรีเส้นก็ได้
จะบักดีได้เด้อ
คันตกก็จะป้าขี้ดินไปซั่น
ปะขี้ดินแล้วค่ะตกกับปะ บ่ได้แล้วขี้ดิน ให้ยัดเจ็บต้นก่อนละ เอา
ถือว่าเอาขึ้นได้บัดนี้เนาะ
เบิ่งแบบตัวนี้ก็ได้ว่านี่
แบบพยายามบ่ตามกันเนาะ ต้องได้ขีด
เท่าใดเท่าใดคือว่าได้ขีดไม้ไว้โลดจับใส่นิ่งสบาย สบายไผว่าซั่นสบายชิมเจ้าเอง
มาชุมเอาเองเนาะ
แม่น
มาตอกเนาะ
เฮ็ดตู้สร้างเข้าไปข้างในละบัดนี้
บ่ได้นะสามคนนะเนาะ
อืม แค่ละพี่น้องเนาะ บาโทษระวังงัวพาแลนเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะ
หันโลเออไอ้เจ้า
โอ้ฉันอยู่เห็นเอาเนาะบาดนี้
เงี้ยง่อยอันบาประตูเลยบาท
โอ้ยยันนั่นระวังในสวนเลยบลึ้มลงนะ อาโกย
งามขังนอกเลยนะ ขีดเลยเด้อ
เรียกบ่ตัวนั้น
เรียนเลย
ได้บ่
เดี๋ยวนี้แบบอ่ะ
ได้เลยที่
อ่ะ
อืม เอาขึ้นเอาลงบ่
ยากก็ค่อย
อืม
ยากก็จะเป็นลงก่อนโลกเขาจะปลอดภัย เฮ้ยไปอยู่เบื้องนี่
โอ้ อุ้ย ฮักกันเนาะ ระวังฮักเด้อระวังฮักเด้อ
เด้อ
ฉันเจ้าก็บ่ตัดก่อนเนาะจะเอาขึ้นบ่เดียวเนาะ
ตัดตัวไหน
อันนี้แล้วนี่ ก็เอาไปแต่ละแผ่นมันก็เฉียดซ้ำกันอยู่ มวยไปทางเดียวกันน่ะส่วนมันแต่ละอันมันก็ซ้ำนี่ก็จับมาแทกแค่ก็ตัดก็เอาขึ้นบ่เดียวก็แล้วเลย
เอาส่วนตัวนี้ขึ้นไปแทกเนาะ
เอ้าอันนี้ความสั้นความยาวก็ซ้ำกันอยู่ลักแต่ละอันมันก็เชิงกันอยู่เนาะ
เอาตัวนี้ขึ้นไปแทกเลยเนาะ
บอส คืออันนี้ จะจับมาแทกแค่ชนตัวนี้
นี่
เออ
บ่ซ้ำ
หมูซ้ำได้ยันมือชนคู่ของมันน่ะ
บ่ซ้ำบ่ซ้ำ
เออเบื้องนี่ซ้ำได้
มัน
เจ้า
ถึกเปอร์เซ็นต์นะเด้อ
อืม
ถึกเปอร์เซ็นต์ซ้ำกันที่จริงมัน
อืม
เปอร์เซ็นต์
ไอ้ช้างเขาแทกหักหรอบ่ เดี๋ยวไอ้ข่อยแทกเป๊ะจะฉุนมันได้กี่เดียวฉันก็ไม่แทกเชิงกลางเอาอีกแล้วเนาะ
ถึกเลยเนาะ
เออ
เอา
คะแนนบ่เอียงตัว
คือเนี่ยมวย ถึกเนาะ
ลาย ครับ
เราคักได้ส่วนเลย เทกแล้วเทกอีกได้เห็นเป๊ะแล้วได้
เอาค้างเลยวันนี้ นี่คือบ่คัก
มันเจอแล้วมันไปแจวกันได้เนาะ
เราบ่ได้เจอได้ เอาแบบสีเลย
เออเออเออ
ตัวนั้นภาพขีด ขีดตัดเลยเอาขึ้นไม่ใช่ก็ถึก
ระวังแน่เราแห่งนังคักครับบึ้มลงเอาอีกแล้ว ให้กวนหนูวายโดด เครือดิ
นะ บ่มีหนูไว้แล้วแค่นี้อยู่ทง
บ่
ดินทงบ้าน แถวกอไผ่
อืม
หนูทองขาวแค่นี้
อืม
หนูทองขาว
เขียวนี่นะสิเบิดก่อนเนาะเปิดแล้วเพื่อนหลังนึงให้ถิ่มรถนี่นะ
ต้นไม้
อืม นี่เฮ็ดยากอย่างหนึ่งยามเฮาเอาขึ้นเอาลงย่านมันหักบ่คือแป้น
คือแป้นแล้ว
อยู่ใส่แมทยาวๆดึงจานเลยดึงแมทแล้วนะ เอาดึงแมทเลยได้บัดนี้ได้บ่เอาคืนแนวนี้ได้
มันบ่มีแมทนะ
ฮะ
เม็ดก็หักไปเลยเนาะ
บ่มีนะ ถ้าพุ่นเอาแมทเลยบัดนี้ดึงจานเลย บ่
เม็ดเดี๋ยวมัน กระเทินเม็ดเจ้ากับมันขาดไปละ
แมทตัวนี้มันขาด เอาแมทตัวนั้น
ทด
ดึงแมทคือว่าแล้ว
ต้องแผ่น
คอยเฮ็ดเอายังด้ามแผ่นหนึ่ง
เดินกับเขาเท่านั้น
น่
แล้วน้อยหนึ่งนี่มันรู้จบแล้วงาน
มือเนาะอีกสองมื้อ สองมื้อก็ทั้งสร้างก็ได้เงินแล้วบาทนี่
หาเงินไปทางไหนมาแล้ว
เฮ้ยชวน เอาคักได้เจ้ยนี่ไม่ได้ตรงกันนะเนาะไม่เจ็บได้คันเจ้ยนะ ไอ้ชวนเนาะก็มั่นใจกันเนาะชวนเนาะ
ได้แล้วหาเลย
มันต้องสามคนผู้ยกเงินตัวยาวสินะ
ได้เนาะบ่สามคนบ่ได้บ่ได้
ขึ้นอยู่เทิงรถเจ้านี่ขึ้นอยู่
ต้องมีผู้หนึ่งอยู่ในหรือผู้หนึ่งอยู่นอก
สองคนก็เราอยู่ในเขาจิตไล่ต่อ
ในนั้นก็ได้คือกัน
แล้วขึ้นรถผู้หนึ่งเจ้า เห็นบ่คอนเฮา
คอน ฝ่ายไก่สิได้ประชาสัมพันธ์ให้กันแล้วบัดนี้เด้น้ำบ่ชวนพี่เด้แม่นบ่ เอา ให้ทั้งง่ายแล้วได้ก่อนเอาทั้งง่ายแล้วก่อน
บ่ได้ บอกเขาอยู่เนาะ
ดีแท้อยู่นอกแพ้ยังเห็นขีดมันเนาะ
มันจะเป็นขีด
เอาคักได้ชวนได้จับคักแน่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เอาแล้วบาทนี้ เห็นเนาะ
อยู่เนาะ
เอาเฮ็ด ปั๊บพอดีข้างนี้
อ้าวพอดีแล้วบัดนี้
ลุดลงพอได้ชวน ตูดลงแล้ว
ต่อเลย
ตูดแล้วตูดแล้ว
ตูแล้ว
ได้แล้วบัดนี้ เอารถบัดนี้
เลยเลยต่อเลย
อย่าตีเด้อตี
ไม่ค่อยและสิรุดเองมัน ถึงเจ้าบ่รุดคอยรุดแล้ว
ถึกแล้วว่าบอลเจ้าเอาขึ้นบ่ได้เอาขึ้นบ่
มาเพิ่นก็เป็นตะนายเนาะ
นั่นทางเจ้าสิหลุดข้างคอ
คันตกก็คือเว้าแน่ชวนนี่บ่ป้าขี้ดิน
ถึงหอยตัวนั้นเอาโลด
ดอก
แน่ส่วนสองส่วนมันได้ก็ได้เนาะบ่เผยเนาะ มันได้แบบอยู่แล้วนี่นะ ว่าไม้แต่ละอันนี่มันซ้ำกันอยู่แล้วหน้านี่หยังมันก็เนาะ
เอามาเบิด
ความสั้นความยาวอันเดียวกันเบิดพี่น้องเลย อ้าวเอาบาดนี่ ฮอดตายสวนแล้วบาดนี่
แม่นได้เด้อ
เอาแม่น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 
ไหนพลาดได้ดิ ตะปู มัน สั่นนะอย่าไปอย่าพับไว้เลย เอา
บ่ซื้อไม้
ถึงไม่วันนี้
มันบ่ถึงไม้จะตอกกาย
มุมซ้ายแล้วผมแม่นแล้ว อ๋อมันยืดใช้ได้แล้ว
แบบซี่นี่ ไปยิงหนูวายไว้เรื่องเนาะเผยเนาะ โอ้
ตกมือ
วัดมือเจ้าของบาดนี่
เฮ็ดทำอะไรเด้
กำลังย่องโอ้ยชวนเฮ็ดลิ้นเฮ็ดหัวได้เอ้ยอย่าตกแห้งไงเด้อแตกได้
บ่ได้นะ
พอแล้วพอแล้วพอพอพอ เอา
สองอย่างเนาะ
เขามันยืดไงเนาะ
ให้สอง
เฮ็ดได้ชวน
เอาเลย
เอา
เออสวัสดีแล้ว เวลาเจ้าจับค้อนน่ะเจ้าจะจับจ้อไหน
น่าตกใจนะ
เออจับค้อนไกลชุดๆผียืดอยู่รถ จับจ้อแล้วมันไม่ได้จับจ้อ
ไม่
มันไม่ได้ช่วงเลย
ไม่ได้แห้ง
ต้องจับสุดๆรถจับค้อนน่ะ คอยไปแล้ว
คอยเฮ็ดไปใกล้สิแล้วเลย
ที่แล้วล่ะใจฮ้อนบ่ได้นะ
เย็นเย็นเตรียมขี่ได้ตื้ม เรียบร้อยทางนี้กันเนาะ
ถ้าบ่ถึงทางบ่ ถ้าบ่ถึง <laughs> ถ้าบ่ถึงหน้ามาได้ บ่ถึง บ่ถึงทาง
ตัดบ่ถึงทางก็เอาตัวไม้แล้วบัดนี้
มันเป็นเบื้องซ้ายเบื้องขวา มันต้องเปิดทางเทิงเนาะ ตรงทางลุ่ม ตัดบ่ถึกทาง
อืม
แต่ก็ตัดม้วนเดียวกันแล้วกับตัวนี้เนาะตัวนี้
แม่นแม่น
โอ้มันทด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 เปอร์เซ็นต์เลยเนาะดีงามพี่น้องเอ้ย
อืม
เออใส่สีตัดไปสิก็โอเคครับอยู่เนาะ
โอเคทำไม
ว่างามละเอียดดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
งามงามงามคักละ อืม คักละบัดนี้เนาะ งามหลายงามหลายพี่น้องเนาะ ฮะยังไงคือว่าบัดที่นี่เนาะทางโมยเดี๋ยวสิขอตัวล่ำลาก่อนได้บัดนี้เนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฮะยังไงก็ขอตัวล่ำลาพี่น้องเอ้ยสบายดี